สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับเป็นการคำนวณเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ โดยท่านอาจารย์จุกบางจาก โดยผ่านผมเป็นตัวแทนมานำเสนอ ดังเช่นทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ก็คำนวณมาเป็นเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือแนวทางที่หนึ่งนะฮะเป็นการหาเลขปักหลักสิบและหลักหน่วยหลักละเจ็ดตัวนะฮะ ก็คำนวณสำเร็จรูปมาให้ท่านทุกท่านดูแล้วตามภาพได้เลยนะครับ เด่นหลักสิบนะหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าดับไปห้าศูนย์แปดนะครับ ปักหลักหน่วยนะฮะศูนย์ ศูนย์สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้านะฮะดับไปหนึ่งสองแปดนะครับ ก็คือ ดับสิบหน่วยไปสองตัวนะก็คือดับแปดทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ ก็ประกบคู่กันแล้วนะฮะสิบ เจ็ดตัว หลักหน่วยเจ็ดตัวนะฮะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ขั้นตอนต่อไปก็คือนำเลขดับมาตัดออกไปนะครับถ้าเลขดับอยู่ นะครับดับคู่ชุดอยู่ดับหลักสิบหน่วยอยู่ ก็คงอยู่ในนี้นะครับ จะมีกี่งวดกี่งวดนะครับกี่ กี่ชุดนะครับประธานโทษจะมีกี่ชุดก็ จะคัดออกมานะครับให้เหลือ เป็นแนวทางที่หนึ่งนะครับ ดูสูตรที่หนึ่งนะฮะด้านซ้ายมือนะเดนอันดับฮะสองเจ็ดแปดนะสองเจ็ด สองแปดไม่มีนะฮะเจ็ดแปดครับเจ็ดเจ็ดนะเจ็ดแปดไม่มีนะครับ ต่อไปศูนย์หนึ่งหกครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ศูนย์หก ศูนย์หกหกศูนย์นะครับตัดออกไปนะครับหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่งมีไหมไม่มีครับต่อไปก็ ต่อไปห้าหก ห้าหกหกห้าหกหกด้วยนะครับ ต่อไปสองสามครับ สองสามนะรวมถึงสามสามด้วยนะครับ ต่อไปสามสี่ห้าสามสี่ครับ สามสี่สี่สี่สามห้าสี่ห้า นะครับต่อไปหนึ่งสองหกฮะหนึ่งสอง ไม่มีหนึ่งหกตัดออกไปแล้วสองหก หกสองไม่มีนะครับต่อไปสามสี่ตัดไปแล้วนะสามเจ็ดแปด สามเจ็ดครับ เจ็ดสามด้วยนะฮะ สามแปดไม่มีนะครับเจ็ดแปดไม่มีครับ ต่อไปหนึ่งสองครับหนึ่งสอง หนึ่งสองก็ไม่มีนะครับ ต่อไปหนึ่งหนึ่งสองสามไม่มาด้วยกันฮะ หนึ่งสามครับ สามหนึ่งไม่มีสองสามตัดไปแล้วนะครับต่อไปสี่แปดเก้าสี่แปดนะ ไม่มีครับสี่เก้าครับ สี่เก้าเก้าสี่ แปดเก้าเก้าแปดนี่ รวมทั้งเบิ้ลด้วยนะฮะเก้าเก้า แปดแปดสี่สี่ ตัดไปหมดแล้วนะครับต่อไปห้าหกศูนย์นะ ห้าหกศูนย์ห้าหกถูกตัดออกไปแล้วห้าศูนย์ ไม่มีครับหกศูนย์ตัดออกไปแล้วนะต่อไปศูนย์หนึ่งตัดออกไปแล้วนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปสองสามสี่แปดนะสองสามครับตัดไปแล้วสองสี่ครับ สี่สองไม่มีนะ สองแปดไม่มีสามสี่ตัดแล้วสามแปดไม่มีสาม สามแปดไม่มีสี่แปดไม่มีครับ ต่อไปสูตรสุดท้ายสามสี่แปดเก้าสามสี่ตัดไปแล้วนะฮะสามแปดไม่มี สามเก้าครับ รวมทั้งเก้าสามด้วยครับ สี่แปดไม่มีสี่เก้าตัดไปแล้วแปดเก้าไม่มีครับ ก็จะเหลือ เป็นแนวทางที่หนึ่งนะฮะ สรุปแนวทางที่หนึ่งยก มาใส่หน้าต่อไปนะฮะ มาต่อไปก็คือนี่แนวทางที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองพฤษภานะ หกสิบหก ครับหนึ่งสี่ครับ หนึ่งห้าครับ หนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเก้าครับ สองศูนย์ครับ สองห้าครับ สองเก้าครับ สามศูนย์ครับ สามหก สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้านะครับ ต่อไปเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่หกยี่สี่เป็นยี่ห้านะครับยี่ห้าชุด เก้าเจ็ดนะครับ สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สี่ยี่ห้าชุดนะครับ อันนี้คือแนวทางที่หนึ่งตรงนะ จะขอพักแนวทางที่หนึ่งเพื่อไปดูแนวทางที่สองต่อไปนะครับ แนวทางที่ที่สองนะตอง A ผิดนะก็เลยตัดออกไปก็เอาสูตรใหม่มาเสริมนะก็จะดูสูตรใหม่ของตอง A ซะก่อนนะครับ เป็นระบบห้าตัวนะค่อนข้างจะมั่นคงเสถียรมากกว่า มาสูตรที่แล้วนะครับ ได้ห้าตัวนะฮะ ก็เหมือนแนวทางเหมือนเดิมห้าตัวหลักนะฮะไม่มาก็ยิงฝั่งตรงข้ามดังเช่น สูตรต่างๆที่เคยทำมาให้ท่านได้ดูมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะครับเป็นนะครับ ตัวหลักถูกมาตลอดผิดหนึ่งงวดฮะนี่ย้อนหลังมาให้เพื่อให้ดูใกล้ๆเข้ามาหน่อยนะครับ งวดที่แล้วก็แปดเก้าหนึ่งสองสามนะฮะออกเจ็ดหนึ่งเข้าตัวหลักนะงวดนี้ นะครับว่างวดนี้เลยตอง A นะครับ สองสามห้าหกเจ็ดฮะ ถ้าไม่มาก็คือตัวฝั่งตรงข้ามนะศูนย์หนึ่งห้า ไม่ใช่นะศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งนะยิงกับแปดเก้าสี่ก็มาตัวหลักก่อนนะสองศูนย์สองหนึ่ง สองสองสองสามสองสี่สองห้า สองหกสองเจ็ด สองแปดสองเก้า สามศูนย์สามหนึ่ง สามสองสามสาม สามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสาม หกสี่หกห้า หกหก หกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับ นี่ตัวหลักนะฮะ ถ้าไม่ใช่ถ้าตัวหลักไม่มาก็ศูนย์แปดนะเอาไว้ตรงนี้ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ครับ อันนี้คือสูตรตอง A นะเรามาดูต่อไปก็ตอง E นะ ตองตอง B นะครับผมขอทานโทษครับตอง B นะครับ งวดที่แล้วตอง B ตัวหลักสามตัวนะฮะห้าหกหนึ่งก็คือเข้าตามเป้าก็คือเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็คือ นะดูงวดเก่าๆนะผิดน้อยมากนะฮะผิดแค่สองสามงวดนะครับในจำนวน อ่า สิบเจ็ด สิบหกงวดฮะผิดไปสองสามงวด ผิดก็คือไม่ได้ผิดไปเลยนะฮะผิดตัวหลักนะฮะตัวหลักไม่เข้านะครับ งวดนี้ได้เหมือนเดิมห้าหกหนึ่งครับ ห้าหกหนึ่งห้าหกหนึ่งก่อน ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง หกสาม หกสี่หกห้า หกหกหกเจ็ด หกแปดหกเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ครับ ตัวที่ไม่มาฝั่งตรงข้ามนะครับ เก้าศูนย์สี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะเก้า เก้าศูนย์สี่อีกฝั่งหนึ่ง เจ็ดแปดสองสาม มาจับนะเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสองเก้าสาม นะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่สองสี่สาม อ่ะ เอ กับ บี ชนกันนะห้าศูนย์ ห้าศูนย์มีครับ มีทั้งแถบมาห้าหนึ่งนะครับห้าสองห้าสามทั้งแถบนะครับ ต่อไปหลักหกก็เหมือนกันฮะ ต่อไปหนึ่งศูนย์ ไม่มีครับหนึ่งหนึ่งไม่มีครับหนึ่งสอง หนึ่งสาม ต่อไปหนึ่งสี่ มีครับหนึ่งสี่ต่อไปหนึ่งห้า มีครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ต่อไปหนึ่งแปด ต่อไปหนึ่งเก้า ต่อไปเก้าเจ็ด เก้าแปดไม่มีเก้าเก้าสอง อ๋อเก้าเจ็ดเก้าแปดไม่มีต่อไปเก้าสองนะครับ เก้าสาม ศูนย์เจ็ด ต่อไปศูนย์แปด ต่อไปศูนย์สอง ต่อไปศูนย์สามครับ สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่แปดไม่มีนะครับสี่สองอีสี่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่สองครับ มีครับ สี่สามมีครับ สองสาม สี่เจ็ด สี่แปดไม่มีสี่สอง สี่สาม ครับอันนี้คือแนวทางที่สองนะ อันนี้แนวทาง ที่หนึ่งที่สองชนกันนะฮะหนึ่งสี่มีไหมครับมีครับ หนึ่งห้ามีมีครับหนึ่งเจ็ดมีไหมครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองห้า สองเก้า สามศูนย์ สามหก สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ไม่มีสี่หก สี่เจ็ด หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ ไม่มีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งบวกสองนะฮะ สองเก้าสามศูนย์ สามหก สี่หก สี่เจ็ด หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หก เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้า เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบสามชุด ยี่สิบสามชุดนะฮะ นี่คือแนวทางที่หนึ่งบวกสองสุดท้ายแล้ว แคปหน้าจอไปเลยนะครับ ต่อไปพิจารณาสูตรหกตัวนะงวดที่แล้วนะ สูตรหกตัวที่ยังไม่ผิดเลยนะสามสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ มันออกเจ็ดหนึ่งนะฮะห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองถูกถูกนะฮะมีเจ็ดมีหนึ่งนะ งวดนี้นะครับ ห้าหก ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่ง นะ ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สี่ห้าหกนี่มีสองตัวชนนะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้า มาวงกันที่เก้าศูนย์ห้านะฮะ เก้าครับ เก้า เก้าก่อนฮะ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้านะ ก็ชนนะตัวชนนะครับตัวที่วงสีแดงไว้นะตัวเน้นครับ แคปหน้าจอแล้วตัวส่วนชุดรองก็คือฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็คือ หกสาม หกสามหกสี่ โอ้ไม่ใช่เก้าศูนย์ห้าหกครับ นี่เก้าศูนย์ห้าหกนะมีหกอีกตัว เก้าศูนย์ห้าหก นะครับ เก้าศูนย์ห้าหก ตัวที่ไม่ชนกันก็คือหนึ่งสาม ไม่มีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ในชุดรอง สองสามไม่มีครับสองสี่ ไม่มีครับ รองไว้ชุดเดียวคนนี้ รองไว้หนึ่งสี่นะนอกนั้น ห้าหก เก้าหก เก้าศูนย์ห้าหกนะเก้าศูนย์ห้าหกชนกันนะมีครบเลยนะฮะ ก็ ไม่มีตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ตัดออกไปตัวเดียวนะครับก็เหลือ ยี่สิบ เอ็ดชุดนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่นับใหม่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบครับผม เหลือยี่สิบชุดนะครับ ยี่สิบชุดนะฮะ ยี่สิบชุดนี้ผมก็ขอ ฝากเลขเด่นไว้นะฮะท่านบอกว่าฝากเลขเด่นว่าสูตรสามตัวมาตัวนะฮะ เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดนะฮะ เดี๋ยวดูแผ่นสุดท้ายนะฮะ ขอแผ่นสุดท้ายนิดนะครับ ดึงที่มีห้าที่มีหกที่มีเจ็ดนะฮะ ในกรอบนี้ทุกชุดนะครับ ทุกชุดนะฮะแคปหน้าจอแล้วนะครับ ห้าหกเจ็ดที่มีห้าก็มีหนึ่งห้า สองห้า เจ็ดห้า เก้าห้า เลขหกนะฮะ สามหก สี่หก หกสาม หก สี่ หกเจ็ด เก้า นะครับ ต่อไปเลขเจ็ดนะฮะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นะฮะ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้ามีแล้วเจ็ดหก มีแล้ว ครับมีแค่นี้ครับหน้าจอครับตัวเด่นนะฮะ หากห้าหกเจ็ดมาตัวหนึ่งเนี่ย ก็เหลือแค่นี้นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามชุดครับ ฝากสิบสามชุดนี้นะฮะ เป็นสุดท้ายนะสรุปสุดท้ายก็คือ ห้าหกเจ็ดเด่น ล่าง สองพค หกหกนะครับ ชุดที่น่ามองนะฮะ ฝากไว้ชุดหนึ่ง เก้าหก ผมต้องกลับเป็นเก้าหกหกเก้าครับ เน้นห้าหกเจ็ดนะฮะ ครับนี่แคป เต็มพื้นที่ไม่ควรจะตัดทิ้งทิ้งออกไปฮะตัวเน้นครับ หกเก้าเก้าหกนะครับ อี พี นี้ก็ใช้เวลาเนิ่นนานแล้ว ครับสมควรแก่เวลาแล้วครับถ้าท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับกดติดตามนะ เพื่อนำคลิปมาลงนะเมื่อนำคลิปมาลงแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม